Laga middag.
เลยที่หมายเลย มะเขือเทศ หัวหอม แป้งเหี้ยน้ำควายหม้อแป้งเหี้ย ผงขี้ควายน้ำมันมวยน้ำบูด ซอสเกลือ ขาดไม่ได้สปาเกตตี้และขาดไม่ได้นมเนย ใส่น้ำซึด เฮ้ยกูขี้เกียจ เออ เปิดให้มันเต็มที่เอา เฮ้ยหั่นหัวหอม หั่นแม่ง หั่นไปเออ โอ้ยเหี้ย แสบตายสัตว์ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยถึงเวลาผัดต่ออือ หั่นมะเขือเทศหั่นลงไปหั่นหั่นสัตว์หั่น อย่าให้มันเหลือ อ่าเละเหมือนขี้สัตว์ แดกเข้าไปก็เป็นขี้อยู่ดี เอาให้มันขี้แตก ใส่มะเขือเทศใส่พริกไทยไปนิดนึง ใส่ให้หมดอ้าวเฮียนี่ใส่หาพ่อ ใส่น้ำมันมวย ใส่เส้นอ้าวขอโทษครับใส่ เอาใหม่ใหม่ใหม่ ของว่างไร้สัตว์มันแดกกัน ไม่แดกกูไม่โตหรอกไอ้เหี้ยนี่ แดกทั้งวันกูก็แดกได้ อร่อยสัสๆลองไหมไอ้ควย งอม รสชาติมันเหี้ยว่ะ เหี้ยชิบหาย มาละเทน้ำออก สัตว์ เฮ้ย ควย ใส่นม ใส่ซอสมะเขือเทศ ใส่เข้าไปเยอะๆ ใส่เยี่ยวกู เยี่ยวเหี้ยอะไรเป็นสีขาว ใส่มะเขือเทศถึงเวลากูแดกให้ดู แดกกันเพื่อนนะ แดกกันไอ้สัตว์โอ้โหไอ้เหี้ยอร่อยเลย อร่อยไหมล่ะมานี่ดิ เอาอีกคุย งอม โยนแก้ว
Nu är det fem år sedan vi startade den här kanalen.
พ่อมึงอ่ะ คือพ่อกู
Och ungefär en miljon idioter har prenumererat på den.
แล้วมึงอ่ะคือ ไก่
Därför tänker vi fira det med att hacka en lök för varje kommentar ni skriver på den här videon.
มองควยอะไร สัตว์ยันแม่ อย่าลืมกดซับให้ด้วยนะ
tretusen kommentarer, tretusen lökar.
ไอ้กะหรี่ แล้วมึงอย่าลืม พ่อมึงตาย
Så nästa gång
ใช่แล้วพ่อมึงตายอย่า